สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแววดาวรู้เพียร ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย จังหวัดลำปางค่ะ ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ในการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง และรายวิชาวิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบ หรือที่เรียกว่าวิชาโกรฟนะคะ ซึ่งในรายวิชาวิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบนั้น จะมุ่งเน้นสอนกระบวนการโครงงานวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนนะคะโดยเป็นรายวิชาของนักเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ ซึ่งในรายวิชานี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในเชิงวิทยาศาสตร์ และค้นหาหัวข้อที่ตัวเองสนใจนะคะ เพื่อทำการศึกษาในเชิงลึกในลักษณะของโครงงานวิทยาศาสตร์ เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่นะคะ ซึ่งในแต่ละปีนักเรียนก็จะได้เรียนวิชากรบหนึ่งและกรบสองนะคะ ตลอดทั้งปีโครงงานของเธอตัวแปรต้นคืออะไรนะคะ
คือระบบหล่อเย็นครับ
ระบบหล่อเย็นตัวแปรตามคืออะไรคะ
อ่า กระแสไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นครับ
โดยปัญหาต่างๆที่พบมาในระหว่างปฏิบัติการสอนในรายวิชานี้นะคะ คือเนื่องจากว่ามันเป็นรายวิชาที่เน้นกระบวนการและการปฏิบัติ ดังนั้นเวลานักเรียนทำการศึกษาในสิ่งที่ตัวเองสนใจจริงๆ นักเรียนก็มักจะเจอกับ ปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มการคิดหัวข้อนะคะ ไปจนถึงกระบวนการลงมือทำจนกระทั่งโครงงานประสบความสำเร็จเนี่ยใช้เวลานานแล้วก็ใช้ ทักษะหลายๆด้านนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วปัญหาที่เจอก็คือ นักเรียนจะแก้ปัญหาต่างๆระหว่างทางไม่ได้นะคะ หลักๆเลยก็คือนักเรียนมองเป้าหมายด้วยกันน่ะไม่ชัดเจนนะคะ หรือบางทีเขาลงมือค้นหาความรู้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นในหลายๆเรื่องก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับเขา ดังนั้นก็จะทำให้ นักเรียนมีโอกาสที่จะเกิดความท้อในระหว่างการทำงานได้ แล้วก็ประสิทธิภาพของงานที่ได้ก็อาจจะออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ดังนั้นในเมื่อดิฉันจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ในทุกๆปีนะคะ ก็ต้องเจอกับนักเรียนมสองทุกรุ่นทุกรุ่นนะคะ พอเริ่มได้พอเริ่มทำเป็นแล้วเขาก็ขึ้นมสามไปต่อยอดในสิ่งที่เขาสนใจต่อ แต่ว่าเด็กที่เราต้องพัฒนาเขาก็คือระดับมสองของทุกๆปี ดังนั้นก็เลยคิดว่ามันเริ่มเข้าสู่วงจรเดิมๆนะคะ แล้วก็มีความคิดว่าอยากจะมีนวัตกรรมต่างๆ มาช่วยเหลือในกระบวนการตรงนี้นะคะ ก็เลยมีแนวคิดว่าจะพัฒนานวัตกรรมนะคะ ที่ทำให้นักเรียนมองโครงงานวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ง่ายๆนะคะ แล้วสามารถทำได้กระชับนะคะ มองเห็นภาพความสำเร็จร่วมกันได้ชัดเจน ทั้งตัวนักเรียนเองและคุณครูที่ปรึกษาของโครงงานนะคะ ดังนั้นก็เลยสร้างนวัตกรรมนะคะ Science Project on T-Page หรือโครงงานวิทยาศาสตร์ในกระดาษ เอ สี่ สามแผ่น ตัวนวัตกรรมตัวนี้นะคะ ก็จะมีส่วนช่วยให้นักเรียนทั้งทีมนะคะ ปกติเราก็จะทำทีมละสามคน มาช่วยกันดูความสำเร็จนะคะของของงานโครงงานหรือสิ่งที่เขาสนใจศึกษาร่วมกันให้มีความชัดเจนมากขึ้น จะทำให้การทำโครงงานเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ นวัตกรรม Science Project on T-Page นะคะ มีความแตกต่างจากกระบวนการโครงงานวิทยาศาสตร์แบบเดิม ตรงที่จะทำให้นักเรียนมองโครงงานเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ทำได้ง่ายขึ้น มองเห็นภาพได้ชัดเจน และมีความเชื่อมโยงที่ชัดเจนของเชิงเหตุและผลมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เขามีความสนุกนะคะในการทำโครงงาน แล้วก็เนื่องจากว่ามันใช้ ในเรื่องของกระดาษแค่สามแผ่น ก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าโครงงานไม่ใช่เรื่องใหญ่ และไม่ใช่เรื่องยากค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ทำโครงงานวิทยาศาสตร์ผ่านการใช้นวัตกรรม Science Project on T-Page นะคะ นักเรียนได้มองว่าโครงงานเป็นเรื่องง่ายตั้งแต่ต้น ตลอดจนกระบวนการทำโครงงานที่เราช่วย support ในหลาย ๆ เรื่องของนักเรียน จนกระทั่งนักเรียนทำโครงงานได้สำเร็จ และสามารถไปแบ่งปันความรู้ให้กับผู้อื่นได้ ไม่ว่าจะในเวทีต่างๆ ทั้งในระดับโรงเรียน และระดับหน่วยงานภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาได้ศึกษาเรียนรู้หรือสร้างองค์ความรู้ใหม่ แล้วก็สร้าง inspiration นะคะให้กับนักเรียนที่อยากจะค้นคว้าในเรื่องต่อๆไป เพราะเขาได้มองเห็นว่าโครงงานเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับเขาแล้วค่ะ